สวัสดีครับ ชื่อนายวัศภูมิสุขปีไพบูลย์ อยู่ม.ปลาย เรียนอยู่กศน.ชัยมงคล ครูชื่อครูผู้ปรึกษา นางปานตะวัน ประสงค์สันติ วันนี้มาตอบคำถามแนวคำถามชั้นเชิง เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ คำถามด้านการเตรียมความพร้อม คำถามที่หนึ่ง เหตุผลของนักศึกษาในการเข้าร่วมโครงการที่เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่กศน.อำเภอเมืองนครราชสีมาดำเนินการ เนื่องขอตอบว่าเนื่องจากเคยเข้าร่วมโครงการผู้สูงอายุที่อบต.เคยจัดเป็นช่วงที่ผมทำทำงานใหม่ๆ ซึ่งมีการไปเข้าเข้าเข้าค่ายกัน ซึ่งที่นั่นมีมีเกี่ยวกับสถานที่ที่ใช้หลักการเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ผมสนใจเกี่ยวกับมัน สอง คำถามที่สอง นักศึกษาเตรียมความพร้อมอย่างไรในการเป็นส่วนหนึ่งของผู้เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียง และมีปัญหาหรืออุปสรรคใดหรือไม่ ผมเตรียมพร้อมโดยการจัดตารางเวลาต่างๆ ให้พร้อมกับให้มีช่องว่างให้สามารถดำเนินการไปโดยไม่ติดปัญหา แต่ก็ไม่สามารถที่จะลางานได้หลายวัน เพราะอาจจะโดนไล่ออกได้ ด้านการจัดระบบการเรียนรู้ คำถามที่หนึ่ง นักศึกษาคิดว่ากศน.อำเภอเมืองนครราชสีมามีการนโยมีนโยบายหรือแนวคิดหรือแนวปฏิบัติการบริหารจัดการครูดำเนินการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้เหมาะสมหรือไม่อย่างไร และมีการพัฒนานักศึกษาแกนนำอย่างไร ขอตอบว่าเหมาะสม เพราะนักเรียนสามารถต่อยอดหลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปได้ คำถามที่สอง นักศึกษามีแนวคิดหรือจุดเน้นพิเศษในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่ต้องการให้กศน.อำเภอเมืองนครราชสีมาได้จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการอย่างไร เพราะเหตุใด อยากให้จัดโดยการแทรกสอดแทรกเนื้อหาระหว่างทำการสอนระหว่างที่เรียน ปัจจุบันเนื่องจากโควิดทำให้ไม่สามารถพบปะกันได้ ก็ สามารถ เรียนในออนไลน์ได้ ก็สามารถแทรกแซงระหว่างที่พูดคุย หรือการเรียนการสอนได้ แทน คำถามที่สาม นักศึกษาคิดว่าชุมชนของตนเองมีสื่อหรือแหล่งความเรียนรู้ หรือแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นของท่าน ใดบ้างที่ให้ตนเองได้เข้าศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองเพิ่มเติมอันเป็นการสร้างความตระหนักและจิตสำนึกการยึดถือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ ถ้ามีให้ยกตัวอย่างประกอบ ที่อำเภอ หนองบัวศาลา ของผมนั้นมีหมู่บ้านชื่อโคกหนองนา ซึ่งที่นั่น มีการปลูกผักกินเอง และถ้าเหลือก็ขาย ซึ่งอยู่ในหลักการเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช่แค่นั้น เขายังมีการ ทำปุ๋ยหมักเอง ทำยาฆ่าแมลงเอง โดยไม่พึ่งสารเคมี อาจจะมีก็มีแค่นิดหน่อย แล้วก็ยัง เลี้ยงปลาเอง แม้เป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ก็ ถือว่า เป็นหมู่บ้านที่ อยู่ในหลักการเศรษฐกิจพอเพียง แน่นอนครับ ขอจบการรายงานครับ